คือเหมือนกับว่าคือรักษาโรคอัลไซเมอร์เนี่ยคือก็มาพักหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าคืออาการเนี่ยมันก็จะทรงๆตัวมาตลอดก็คืออาการของอัลไซเมอร์อะก็คือมันคือทางทางบ้านเนี่ยก็คิดว่ามันไม่น่าจะแบบแย่ลงเร็วขนาดนี้คือมันเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะค่ะก็คืออย่างอัลไซเมอร์เนี่ยก็คือคนแบบน่าจะแบบความจำเลอะเลือนอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าของคุณย่าเนี่ยก็คือแบบว่าบางครั้งก็เหมือนเขาจำได้บางครั้งก็เหมือนเขาจำไม่ได้แล้วก็เขาจะมีแบบอารมณ์ฉุนเฉียวร้องไห้แล้วก็ หัวเราะแบบอารมณ์ดีคือมันแบบอย่างวันเดียวอย่างเงี้ยคือสามารถเป็นได้แบบทั้งสามอารมณ์เลยอะค่ะก็เลยแบบ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยทางที่บ้านเขาก็เครียดกัน
ตอนนี้คุณย่าอายุเท่าไหร่คะคุณพิมพ์
คุณย่าอายุเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกค่ะเจ็ดสิบเจ็ดแล้วอะ
จริงๆแล้วคุณย่าเนี่ย ในเรนจะพูดยังไงดีอะค่ะ เหมือนคุณย่าใกล้จะหมดอายุขัยแล้ว
คือที่จริงที่จริงอ่ะคือคุณป้าของแฟนอะค่ะเขาก็เคยเหมือนไปดูแบบร่างทรงมาแล้วเขาก็บอกประมาณว่าที่จริงเนี่ยคุณย่าเนี่ย อายุขัยของเขาอะจะอยู่ประมาณอายุเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
หนูก็เลยแบบก็คือทางบ้านแบบบางคนเขาก็มีคนเชื่อแบบบางคนเขาก็ไม่เชื่อหนูก็เลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องจริงๆมันเป็นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยต้องพูดก่อนว่าร่างกายของคุณย่าเนี่ยท่านใช้ชีวิตมาก็ถือว่าคุ้มมากๆทั้งชีวิตแล้วอะค่ะคุณพิมพ์
อืม
แล้วตอนนี้ญาติพี่น้องของคุณย่าเนี่ยค่ะที่เป็นคุณป้าเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงอากงอาม่าเนาะเป็นตากับยายของคุณย่าเนี่ยเขาก็มารอคุณย่าเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะคุณพิมพ์
ณตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะณตอนนี้ซึ่ง เอ่อคุณย่าเนี่ยจะมีเวลาอยู่ได้อีกไม่มากแล้วดังนั้นตอนเนี้ยคุณพิมพ์แล้วก็คนที่บ้านเนี่ยอยากจะทำอะไรหรืออยากจะบอกอะไรแก่ท่านก็พูดเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนคุณย่าฝืนหรือว่าโกงความตายเอาไว้อยู่ว่ายังไม่อยากไปนะยังอยากอยู่กับลูกหลานอยู่ค่ะ
คือ แบบนี้คือไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับกรรมเก่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือในช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตที่จะต้องชดใช้กรรม เจ้ากรรมนายเวรก็จะตามมารุมเร้าในตอนนี้แล้วก็จะมีสภาวะเรื่องของ เอ่อญาติพี่น้องผู้ล่วงลับชีวิตเนี่ยเขาก็จะมาเยี่ยมค่ะในสิ่งที่คุณย่าเห็น นั่นคือดวงจิตของคนที่ล่วงลับชีวิตไปแล้วจริงๆค่ะ
อืมเพราะว่าคือหนูสังเกตว่าเวลาแบบว่าคือเขาอาจจะชอบแบบเดินไปหลังบ้านแล้วก็แบบว่าคือไปคุยเหมือนกับว่ากับคนที่เสียชีวิตแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เขาก็
ใช่ตอนแรกหนูหนูก็คิดว่าแบบว่าเหมือนเขาแบบเออจำเรื่องราวในอดีตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาจะชอบพูดเรื่องราวเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันเป็นกระจกสะท้อนย้อนย้อนกรรมตัวเองอะค่ะตั้งแต่เล็ก จนโตจนปัจจุบันจนอายุเจ็ดสิบกว่าซึ่งคุณย่าเนี่ย ด้วยร่างกายคุณย่าเขาไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะต้องบอกก่อน
ค่ะ
และคุณย่าก็เคยลำบากมามากๆด้วยในภาพที่เห็นนะคะ แล้วก็บวกกับว่าคุณย่าเนี่ยทำบุญมาแล้วก็สร้างกรรมมาเนี่ยก็คือชดใช้กัน ในช่วงเนี้ยค่ะ ไม่เกินแปดสิบเนี่ยค่ะ จะหมดแล้ว คุณย่าตอนเนี้ยคืออยากให้ทำทุกคนนะคะ สวดมนต์ทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้าของกายสังขารของคุณย่าโดยการเอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนได้เลยนะคะ
อื
อืมค่ะ
ม
ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณย่ายังมีเวลาอยู่ต่อ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มากแล้ว เพราะว่าด้วยคุณย่าก็อายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ในร่างกายก็ถือว่าถูกทำลายอะไรไปเยอะแล้วนะคะ คือในในร่างเสื่อมแบบมันเหมือนแบบการเสื่อมสภาพของกระดูกของเครื่องในของสมองของเส้นเลือดของอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วแล้ว
ที่กำลังแบบกำลังเสื่อมไปตามกาลเวลาแล้วนะคะ
อ๋อ คือตอนตอนแรกหนูก็คิดว่าแบบว่าเออจะเป็นกับแบบเหมือนทางหลังบ้านหรือเปล่าที่แบบว่าเขาเคยมีคนมาผูกคอตายแบบมีจอมปลวกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เข้าใจว่าอย่างนั้น
คือถ้าถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณที่อยู่ข้างหลังบ้านไหมวิญญาณมีอยู่จริงๆนะคะ แต่ว่าด้วยอย่างที่บอกไงคะว่าตอนนี้คุณย่าเนี่ยกำลังเห็นกำลังอยู่ในช่วงที่เห็น แล้วก็สื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นประมาณนี้ค่ะ
อืม
เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตนะคะคุณประมาณนี้ คืออย่างนี้ค่ะ ตอนแรกอ่ะคุณย่าเนี่ยเขาเหมือนน็อกไปแล้วด้วยซ้ำแล้วเขาก็ฟื้นกลับมา แล้วคุณย่าเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการแบบคือไม่สบายหนัก
อืม
คือเรนจะพูดยังไงดีอะพี่ เรนจะบอกว่าเรนเข้าใจว่าไม่เรื่องเหตุการณ์เนี้ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ทุกคนก็แบบอยากให้พ่อแม่ตัวเองอยู่นานๆ อยู่ไปถึงเก้าสิบร้อยปีเลยก็ได้ค่ะอันเนี้ยหนูเข้าใจ แต่ว่าด้วยสภาวะของคนเราเนี่ยเขากำหนดแล้วเขาขอมาแค่นี้ บางคนขอมาแค่หกสิบปี บางคนขอมาเจ็ดสิบถึงแปดสิบปีเท่านี้ไม่ขอนาน เพราะไม่อยากต้องแบบนอนติดเตียง เป็นภาระให้ลูกหลาน อย่างทุกวันนี้คุณย่ายังกินได้ยังเดินได้ยังถ่ายได้ ถึงอาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ถือว่ายังทำได้อยู่ แต่ถ้าให้คุณย่ากลับไปนอนแบบติดเตียง ต้องใส่แพมเพิร์สต้องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณย่าไม่โอเคแน่นอนถูกไหมคะ
ค่ะ
คือเรนน่ะเข้าใจทุกคน แล้วถ้าถามว่าทำไงคุณย่าหาย ซึ่งถ้าในด้านในด้านร่างกายเนี่ย คุณย่าเขาแย่แล้ว แต่โอเคอยากจะให้คุณย่าดีขึ้นก็แนะนำเรื่องของการภาวนา การสวดมนต์ให้กับเจ้าของกายสังขารเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา แล้วก็เทวดาประจำตัวคุ้มครองของคุณย่าได้เลยค่ะ เรียกขวัญคุณย่าด้วยเพราะคุณย่าเนี่ยออกจากโรงพยาบาลเข้าออกเข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นเลย
คุณพรีมจริงไหมครับที่คุณย่าเข้าออกเข้าออกไปว่าเล่นครับ
คุณย่าไม่เคยนอนโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่า
หมายถึงเข้าออกเข้าออกคือไปตรวจหาหมอเข้าตรวจหาหมออะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ไป ไป follow ไป follow up ประมาณเนี้ยค่ะ
อืมก็คือไปตลอดอืม
อ๋อโอเค อ่า